เดี๋ยวเดี๋ยวมันมันถึอเนื้อบอมันถึงเนื้อบอไอ้บอหมันแล้วป๊อปหมดสองควันี่หมดนเลยพวกนี้มันก็แบ็คแม่พี่ลองว่ะ แล้วห้องเคยอยู่เด้น่าเยอากให้เี่ย้พี่ตองไปเปิดหมวกไปหนูอว่าพอดีเลยมีร้านหนึ่งตัวเองอีกร้านนึะนไปเปิดหมวกเชื่อหนูดิใต้เลาบพีเพชรจะว่ามีหัวห้าล่ะ

มันแค่แอววพี่ก้องดีน้อยเหลืองมันก็ชอบพุ่นบายกับพี่ก้องเนี่ยกับคนกอื่นมันก็ไม่พุ่นบายคู่กัดกันหรอคู่กัดกันหนูว่าพี่ก้องคู่กัดพี่มากกว่าใช่ไหมเหลืองพี่ก้องเนี่ยชอบเบรกพี่เพชรใช่ไหมโอ้ยผมโม้ไปเนี่ยแล้วผมโม้ไปดูแล้วแกแกชอบแกชอบเบรกผม ยักหวานแล้วไหนเลยม่เมยอยู่ได้องไม่เมยหรอเมยเมยคนหลากคนนอนไงบอกไม่ได้นอนนอนไม่เต็มยิมอุ้ยนอนไม่เต็มอิมนอนอีกสามวันก็ไม่ไม่คืนนอนได้ก็ไม่คืนเมาหรือยังฮะ หายไปแพนเมาหรือยังเมาหรือยังโอ้ยอันนี้แค่ซับซอนบ่เดี๋ยวเจอเจอนี่อาการอันนี้แค่แค่สารเสพติดเหรอยาสิบเจ็ไปเลยบ่มีแต่เพลงล็อกถ้าเกิดถ้าเกิดจะสิบเปอร์เซ็นต์อี่คือมึงเก็บเองบ่เป็นบ่ข้านั่นบ่ ห้อมากินอกเออเออมาบกินดอร้องเร็วกว่านตรีก็มีร้องร้องง่ายกว่านตรีฮะหรอแต่แกเสียงดีนะแกเสียงดีนะหรอแกเป็นนักร้องหรอ ได้ทุกแพงเอาเสกโลโซเสกโลโซเร็วเร็วไปก่อนให้พี่ตองพี่ตองสลิปกลับบ้านสี่โลโซออกไปเลยอุ้ยบูดซึ้งนะเพลงหยังหลอกเพลงหลอกเพลงหยังเอาเพลงหลอกได้เพลงหนึ่งอะไรก็ยอมวงบวงวนอะไรก็ยอมอะไรก็ยอมมิงมีจอมโจรไหมจอมโจรจอมโจรนี่ะไรจอมโจรเนี่ยบอกไปก้นหนวดนะเนี่ยก็มีโจรหาอร่อยมีโจรเช่นอร่อยนะครับเช่นอร่อย จอมโจรเพลงจอมโจรจอมโจร